ทานกับเครื่องดื่ม นะแต่ว่าปัจจุบันนี้ที่ร้านผมเนี่ย
ค่ะ
จะแปลกคนนอกจากทานกับเครื่องดื่ม พวกอะไรเป๊ปซี่โค้กอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าเขาทานกับกาแฟ
อ่ากาแฟ
กาแฟสดแก้วหนึ่งหนม
อืม ค่ะ ค่ะ
ไอ้เบอร์เกอร์
หนึ่งชิ้น
หนึ่งถุงกึ่งกล่องอะไรก็ซื้อไป
หนึ่งกล่องอืม
ก็ไป
อืม
ฮะ
ที่ที่ร้านที่บอกว่าที่ร้านมีอยู่แล้วก็เป็นร้านกาแฟเหรอคะ
มีร้านกาแฟค่ะมีก็มีมีมีอาหารอาหารทะเล
มีกาแฟมี เราเป็นร้านอาหารนะ
อ๋
ด้วยแล้วก็
ร้านอาหารทะเลซี
อ
มีกาแฟสดด้วย
ฟู้ดก็จะมีกาแฟ
ค่ะ
มีเบอร์เกอร์ด้วยอยู่ที่เดียวกันค่ะ
ค่ะ คนก็มาซื้อ
ค่ะ
เบอร์เกอร์ซื้อกาแฟด้วย
มาซื้อเบอร์เกอร์ ค่ะ ก็เมื่อก่อนนี้เราก็ไม่กล้าขายที่ร้านเราเรากลัวว่า
ทำไมคะ
ก็กลัวว่าอ่าลูกพอลูกค้าทานเบอร์เกอร์แล้วเขาจะทานอาหาร
เขาทานเบอร์เกอร์แล้วก็จะไม่ทานอาหาร
อ๋อ
แต่แต่
ทานเบอร์เกอร์ยังไม่กินกุ้งเราอ่า
ใช่
ใช่
แล้วยังไงคะ
ก็ก็ก็ไม่ไม่ค่อยกล้าวางไม่กล้า
ค่ะ
ไม่ก็
ทำก็
ไม่กล้าขาย
ไม่กล้าขายเสร็จแล้วก็มี
อืม
มีรายการหนึ่ง
อ่ามีรายการหนึ่งเขาบอกถ้า
เขา รายรายการตลาดสดสนามเป้านะ เขาบอกว่า
อืม
ถ้าเกิดจะให้เขาถ่ายทำเนี่ยต้องขายที่ร้านด้วย ก็เลยเอ้าโอเคก็ทำตัดสินใจเลยกลายเป็นของฝากทุกวันนี้
อืม ก็ทำคือทานอะไรเสร็จปุ๊บ
คนก็มา ใช่คิวกลับบ้าน
ซื้อของฝาก
หิ้วหิ้วเบอร์เกอร์กลับบ้าน
บางคนก็มาทานเบอร์เกอร์ด้วยฮะ
ค่ะ
อืม ก็ดีเลย
ดีเลย
ดีเลย
อืมจากตอนแรกว่ากลัวจะไม่ทาน
ไม่ ใช่
แต่จริงๆแล้วมันจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างที่เราคิดไง
อาหาร ค่ะ
เราคิดไปเองแต่จริงๆแล้วลูกค้าเขาทานเบอร์เกอร์ด้วยทานอาหารด้วยค่ะ
อืม อืมกลายเป็นว่าขายได้ทั้งสองทางเลย
ค่ะ
ครับ
อืมและเห็นว่าจะร้านกาแฟนี่อยากเปิดสักสามสี่ร้านอย่างนี้เหรอคะ
ก็เอ่อตอนนี้ตั้งใจไว้ว่าจะให้เอ่อเป็นที่แบบว่าให้ประชาชนได้ชิมกันก่อนทั่วไป
ค่ะ อืม
ก็จะเปิดถนนสายภาคเหนือก็ยังไม่ได้ดูจะไปดูปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยหรือว่าที่ทำเลดีๆหนึ่งร้านแล้วก็สายภาคตะวันออกหนึ่งร้าน
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็สายเพชรเกษมภาคใต้หนึ่งร้าน
ค่ะ
เอาไว้ให้แบบว่า ทดลองชิม
อืม
ฮะ
เป็นร้านที่เป็นชื่อร้านแบบเป็นของเราเลยถูกไหมขายกาแฟ
ฮะ ร้านเบอร์เกอร์ปลาทูไทย
เบอร์เกอร์ปลาทูไทย
มีเบอร์เกอร์มีกาแฟ
มีเบอร์เกอร์มีกาแฟเลยอ๋อ
ครับ แต่ถ้าเกิดมีลูกค้าที่เขาจองไว้แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปตรงกับเขาเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้เขา
ให้สิทธิ์ลูกค้าก่อนอืมเราก็จะได้เตรียม
เรา ใช่ครับ ฮะ
ของเตรียมอะไรให้กับเขาได้
ใช่เตรียมทำประชาสัมพันธ์ให้เขาเตรียมส่งวัตถุดิบให้เขาฮะ
ค่ะ อืม อืม นะใกล้ใกล้เป็นจริงยังคะฝัน
ใกล้แล้วครับกะว่าปีใหม่แล้วนี่โรงงานเสร็จสามารถเปิดได้
โรงงานเสร็จแสดงว่าขยายการผลิต
ครับตอนนี้กำลังทำโรงงานอยู่เพราะไม่อย่างนั้นเราก็ไม่กล้าทุกวันนี้ยังใช้ลูกน้องอยู่
ค่ะ ค่ะ ตอนทำ ค่ะ
ลูกน้องแม่ครัวต้องทำอาหารให้ลูกค้าด้วยแล้วก็ต้องช่วยกันทำเบอร์เกอร์ด้วยบางทีต้องตื่นตีสี่
อืม อืม
เออตีสี่ขึ้นมาทำแล้ว
ค่ะ
ทำอาหารทำเบอร์เกอร์ทำลูกน้องก็
อื ม
คราวนี้คราวนี้คราวนี้ต้องทำโรงงานแล้วก็ต้องแยกแยกแยกผู้ผลิตออกมาอย่าง
ออกไปหลายคนแล้ว ฮะ
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ให้ไปไม่ให้ไปยุ่งกับร้านละ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะตอนนี้ลูกน้องก็ทำอาหารที่ร้าน
แยกแผนก
แล้วก็ทำเบอร์เกอร์ปลาทูไทยด้วยใช่ไหมตอนนี้ลูกน้องกี่คนคุณสุทินเยอะค่ะ
ทำเบอร์เกอร์ปลาทูด้วย ใช่ ลูกน้องในครัวก็ตกเกือบยี่สิบคนนะ
ในเฉพาะในครัวเหรอคะยี่สิบคน
ครับ ในครัวมีเตาสิบแปดเตา
ไว้ทำอาหารเนี่ยเหรออ๋อ
ใช่ ไม่ไม่เกี่ยวเตาย่าง
ไม่เกี่ยวเตาย่างค่ะ
ฮะ ก็มีคนทำปลาทำอะไรเยอะ
ค่ะ แล้วก็เลยขยายโรงงานละ
แล้วก็ ใช่
ไม่ให้ไปยุ่งกับที่ร้านละอยู่แถวแถวบ้านเหมือนกัน
ใช่
อยู่ใกล้ๆกันค่ะ
ใช่
อยู่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
โรงงานที่เซตไว้ว่าจะเป็นยังไงคะจัดระบบไว้เป็นยังไง
อ๋อก็
ก็เอ่อก็จะมีแบบว่า ฝเอ่อวัตถุดิบแล้วก็ผลิตแล้วก็
อืม
จำหน่ายอ่ะ
จำหน่ายอย่างนี้เลยมีครบกระบวนการหมด
อ่าใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
คืออันนี้เราเราทำแบบว่าให้ถูกให้ถูกกับอ่า อ่าอะไรนะเขาเรียก
อะไร
มาตรฐาน
มาตรฐาน
มาตรฐานเลยค่ะอย
อืมการผลิตต่างๆค่ะ
ค่ะมีอยมี
อ๋อ
ใช่
มีอะไรเรียบร้อยค่ะ
คอย
อันนี้เราได้ห้าดาวแล้วนะฮะ
มีนสชได้ห้าดาวแล้ว
ฮะ
ห้าดาว
เป็นโอท็อปห้าดาวเลยค่ะ
มาเมื่อปี
สี่สาม
เราได้ห้าดาวแล้วปีนี้
ไหนดูตรงไหน
ปีนี้ว่าส่ง
ค่ะ
ก็ส่งไปเหมือน
อืมได้ห้าดาวโอท็อปนั่นเอง
ฮะ ใช่
ค่ะ
ค่ะดีใจไหมตอนที่เขาติดต่อมายังไงคะตอนนั้น
ดีใจ เขาติดต่อให้ให้เอาไปคัดสรร
ค่ะ
คราวนี้กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเขาเอาไปตรวจดูว่า
ค่ะ
ในเนื้อปลาทูเนี่ยมีสารโอเมก้าทรีมีกรดอะมิโนมีไลซีนทรีโอนีน
อืม อืม
ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเด็ก
ค่ะ
แล้วก็สมองจะดี
เหมือนที่เขาบอกว่าต้องกินปลาความจำถึงจะดีใช่ไหมอืม
ใช่ครับ ก็มีเด็กที่ออกทีวีบ่อยๆอ่ะ
ค่ะ
ที่ไปเรียนเก่งๆเขาบอกว่าเขากินปลาทู
กิน
กินลูกกระตาปลาทูอย่างเงี้ย
<laughs> จริงป่ะคะ
เกือบเกือบเกือบทุกคนนะ
ค่ะ
ฮะ
อ๋อแสดงว่าอยก็ตรวจของคุณสุทินเลย
ครับ
ค่ะ
ว่ามีสารอาหารครบถ้วนไหมมีอะไรหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เลือกถูกคัดถูกคัดเลือกเข้าไปให้คัดสรร
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วตอนตอนได้นี่เรายังไงคะ
ใช่
ได้ห้าดาวเขาดีใจ
กระโดดเลยไหม กระโดดลงไปว่ายกับปลาทูเลยอืม
<laughs> ฮะ ก็ ปลาทูทำให้เราดีใจตลอด
ตลอดเวลาอืมวันนี้ต้องขอบคุณปลาทูนะ
ฮะ ขอบคุณปลาทูฮะนั่งงอ
อืมนั่ง
ฮะ
<laughs> มันคงยิ้มแล้วละมั้งหรือทำให้คุณสุทินยิ้ม
ฮะ ทำให้ผมยิ้ม
ค่ะ จากที่
ครับ
ตอนนั้นอสังหาก็ไม่ดี
โอ้โห ใช่กุ้งกุลา
ค่ะ
มีปัญหาตลอด
อืม
เลยต้องกลับมาทำอาหารเนี่ย
อืม แสดงว่าวันนี้เราเดินถูกทางแล้วใช่ไหมคะค่ะ
เจอทุกทางแล้วครับ
ก็จะยึดธุรกิจนี้แหละ
ครับ
เลี้ยงตัวเลี้ยงชาวบ้านด้วยครอบครัวด้วย
ครอบครัวชาวบ้านด้วย ฮะ
อืมอยากทำธุรกิจอื่นอีกไหมคุณสุทิน
ผมว่า ผมเอ่อเจอปัญหาอะไรอย่างฮะ
ค่ะ
ธุรกิจอื่น
อืม
สู้สู้ธุรกิจนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ตัวผมนะแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะมีมีความสามารถเกี่ยวกับทางด้านอื่นแต่ผมผมว่าเรามีความสามารถเพราะเราอยู่กับทะเลเรารู้ว่าอะไรสดไม่สดเรารู้หมด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไม่มีใครมาหลอกได้
แหมพูดมาเหมือนจะสวยหรูทั้งหมดเลย
ครับ
ทำเบอร์เกอร์ปลาทูไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคบ้างเหรอคะ
ไม่เคยมีอุปสรรคมี ก็มีตอนที่บริหารขนมปังไม่ได้ที่คนเขามาว่านี่แหละ
บริหารไม่ได้ที่บอกว่าหมด
<laughs> ฮะ ใช่
นั่นคือปัญหาเดียวเลยตั้งแต่ทำธุรกิจมาตั้งแต่สี่เจ็ด
ฮะ ใช่
แต่ว่าแล้วรู้สึกยิ้มยิ้มนะ
ฮะ
ว่าขายดีไงคนก็มาบ่นว่าไม่ได้ทานใช่
ครับ
ค่ะ
ไหม อื
<laughs> ใช่
ม
เขาว่าก็ ก็พัฒนาไปแต่ว่าเขาว่าก็ไม่ได้โกรธหรอกมันก็จริง
ค่ะ ก็จริง
ฮะมันเป็นอะไรที่เราเพิ่งเริ่ม
แบบแบบว่าบางทีเขาเสียเวลามาแล้วไงเสียเวลามาแล้วเขาไม่ได้ทานเขาก็เขาก็ต้องว่าของธรรมดา
อื ม ค่ะ อืมแต่ไม่โกรธ
ไม่โกรธค่ะดี
ไม่โกรธไม่เถียง
อืม
ดีใจต่างหากที่เขายังอุตส่าห์มาให้ความสุข
อื
<laughs>
มเนาะ
ดี
ค่ะ
ค่ะงั้นแสดงว่าปัญหาหรืออะไรก็แค่เรื่องบริหารขนมปัง
ครับ
ค่ะ
อ๋อที่ว่ามันมีปัญหาอีกอย่างก็คือ
อ่าค่ะ
เราเราเราทุนน้อยไง
อืม
เราก็ขายอาหารไปขายเบอร์เกอร์ไปก็ทำโรงงานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เราเราไม่ได้
คือทำไปสร้างไปไงคะ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่มีใครมาสนับสนุนให้เรา
ค่ะ
ทำโรงงาน
อืมมีตังก็อ่ะสร้างต่ออืม
ใช่ ใช้ใช้คนทำโรงงานแค่สี่คน ซึ่งทำงานอยู่ที่ร้านด้วย
อืม
แล้วก็แบ่งคนไป
ไปสร้างโรงงานด้วย
ใช่ไปสร้างโรงงานนะแล้วทำมาเรื่อยเรื่อยเขาบอกว่าโอ้โหทำมาตั้งนานแล้วป่านนี้ยังไม่เห็นเสร็จสักที
อืม
อันนี้
ลูกค้าก็บอกว่าก็ผัดไปเรื่อยผัดไปเรื่อยเรื่อยเขาจะซื้อแฟ
อืม
อันนี้ทุนน้อย
รนไชส์
อ
ทุนน้อย
ทุนน้อย
ืม
ค่อยๆไป
ค่ะแต่วันนี้พร้อมหรือยังคะโรงงาน
ใกล้จะพร้อมนะ
ใกล้แล้วค่ะ
เหลืออะไรอีก
ก็
ยังไม่เสร็จดี
ยังไม่เสร็จก็ปีใหม่ฮะ
ค่ะ
กะว่าปีใหม่นี้ก็เปิดได้แล้ว
อื
ครับ
ม มีเครื่องจักรหรือว่าเป็น
เป็นเครื่องจักรด้วยค่ะ
ก็มีเครื่องแยกก้างเลยคราวนี้ ฮะ
เครื่องแยกก้างเป็นไงคะ
ครับ
เอาปลาทูเข้าไปตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
เนื้อหลุดออกมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
เนื้อหลุดออกมาก็ก้างก็แยกออกไปใช่
จริงเหรอคะ โอ้
อันนี้เราก็ใช้ ไฟจะได้เครื่องตัวนี้เราไปเดินดูไบเทคอะไรที่ไหนมีจัดงานอะไรก็ไปเอาหนังสือเก็บมามาดูว่า
ค่ะอ๋อ ค่ะ
แล้วก็ได้ไปเห็นเอ่อของเบอร์เกอร์ ที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ยเครื่องจักรเขาดีมากนะ
อืม
เฮ้ยทำไมเครื่องจักรตัวนี้หาซื้อที่ไหนอะ
ค่ะ
แต่แล้วก็มาได้ของคนไทยนี่แหละ
อืม
จะไปซื้อที่อะไรนะประเทศไต้หวัน
ไต้หวันอืม
เขาขายให้
เท่าไหร่คะ
ราคาก็ หลายแสน
อืม
แต่ว่าค่าคนงานเขามาติดตั้งหรือว่าถ้ามีปัญหาวันละห้าพันต่อหนึ่งคน
อืม
ค่าโรงแรมค่าอาหารต่างหาก
ต่างหาก
ก็ไปเล่าให้คนที่เป็นวิศวะเขาฟัง
ค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวจะช่วยออกแบบให้
ทำเองเลย
ใช่
อ๋อ
ก็เขาทำให้เนี่ยอันนี้ได้แล้ว
ค่ะ ได้แล้ว
เสร็จแล้วโทรมาบอก
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
อ่าคือเอาปลาทูเข้าไปหนึ่งตัว
ครับ
แล้วยังไงคะ
ก็แยกก้างออกมา
แยกเนื้อแยกก้าง
แยก
มัน
ค่ะ
เนื้อแยกก้าง
ตัดเนื้อออกมาเองเลย
ค่ะ
ฮะ
อ๋อ
แยกเอาเนื้อออกมาต่างหาก
เร็วเร็วไหมแต่ละตัวที่
เร็ว
เร็วด้วยเหรอคะ
น่าจะเร็วค่ะ
เร็วมาก
อืม โหแสดงว่ารองเตรียมรองรับการผลิตได้เลย
ครับ
อืมนอกจากเครื่องเครื่องแยกก้างแยกเนื้อแล้วมีอะไรอีก
ก็มีเครื่องเอ่อทอดเครื่อง
ก็มีอุปกรณ์หลายอย่างอะค่ะ
อุปกรณ์หลาย
อุปกรณ์
หลาย
อย่าง
อะไรก็
อย่างอะค่ะ
โรงเป็นโรงเป็นเครื่องจักรเลย
ทำปั๊มไส้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้เขากำลังคิดเป็นปั๊มเป็นชิ้นชิ้นชิ้นให้เลยทุกวันนี้เรายังใช้แก้วแก้วไวน์
ค่ะ
ครอบลงไป เกลี่ยให้มันเสมอกันแล้วก็แก้วไวน์ครอบปึ๊บ
อ๋ออันนี้คือทำทำแรงงานคนก่อน
อ่า ฮะ ใช่ แต่ก็ได้เยอะนะ
เออแต่ว่าหมายถึงว่าทำเนื้อปลาทูให้มันเป็นละละแผ่นแผ่นละ
ใช่คล้ายๆโรตีก็
ค่ะ
ที่ที่หมุนหมุนนะฟืดฟืด
ทำไม อ๋อที่มันแบบว่ารีดอย่างนี้อ่าแล้วไงคะรีดละ
ใช่ ใช่ใช่ แก้วไวน์ครอบ
แก้วไวน์ครอบปุ๊บ ปึ๊ดออกไปได้มาหนึ่งชิ้นนี่
อ่าใช่ ใช่
อืม ครอบกันกี่คน
ก็ครอบก็หลายคน
ก็
ครอบกันอย่างนี้เลยสนุกสนานอ๋อแต่ถ้าทำเป็นเครื่องจักรเนี่ยมันก็จะได้ชิ้นเท่ากัน
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
อืม
ก็จะปั๊มออกมาเลย
ค่ะ เนาะอ่ะ คุณสุทินคุณชมพูทำธุรกิจมาจนถึงวันนี้ใช้แนวคิดหรือหลักอะไรในการดำเนินชีวิตคะในการในการทำธุรกิจครั้งนี้
คือว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในแหล่งวัตถุดิบที่ดี
ค่ะ
เราคิดว่าเราอยู่ในแหล่งวัตถุดิบที่ดีมีเยอะ
อืม
แล้วก็ไม่ไม่หลอกลูกค้าคือว่ามันสด แล้วก็ดีดีจริง
ค่ะ
ฮะก็ยึดตรงนี้มาตลอดก็ตอนนั้นเราก็นึกได้ว่า ไม่สดรสเพี้ยนเปลี่ยนได้อันนี้ไงเราก็ยืนยัน แล้วก็ไม่สดเรายินดีเปลี่ยนให้เลย เราไม่หลอกลูกค้า ฮะ
อืม
เราทำซื่อตรง
อืมซื่อสัตย์กับลูกค้า
รับประกันได้ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าไม่โกง
ไม่สด
รถ
ไม่สดรสเพี้ยน
รสเพี้ยนเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้
ฮะ
ค่ะ
อืมมีคนมาเปลี่ยนไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ <laughs> เพราะอร่อยหมดเนาะ
ใช่ฮะ มีก็เขาแกล้ง
ค่ะ
โอเค
เรียกไปคุยอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
เขาจะเปลี่ยนอะไรนู่นนี่แต่จริงๆไม่เปลี่ยน
อ่า ไม่ได้เปลี่ยน
มันหมดไปแล้ว
หมดไปแล้วทานหมดไปเรียบร้อยค่ะนี่ก็คือซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่
ครับ ใช่
หลักในการดำเนินชีวิต
อดทนซื่อสัตย์
อดทนซื่อสัตย์
บางคนเขา ทำอะไรขาดทุนแล้วเขาเลิก
ท้อไปเลิก
ใช่อันนั้นคือจบชีวิตแต่เราไม่ยอมหรอกคือว่าเราก็ทำอะไรขาดทุนมาตั้งเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีอะไรดีๆที่ให้เราสู้ต่อตลอด
อื
เราสู้
ม
ฮะ
อืมแล้วก็ แหมฟังแล้วน่าดีใจจังเลยเนาะไม่เคยท้อ
ฮะ ไม่ท้อ
แก้ปัญหา
ถ้าคน
ค่ะ
คนที่ประสบแบบว่าถ้าเกิดเขาผิดพลาดนะ
ค่ะ
แล้วเขาหยุดเลยนะน่ะเสียหาย
อื
มันมีอะไรดีๆที่ให้เรามอง
ม
แล้วก็ทำได้เยอะนะผมว่า
อืมสู้ต่อไป
สู้อย่าง
อ่านะคะอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากทานเบอร์เกอร์ปลาทูหรืออยากเข้าไปชมเว็บไซต์
ฮะ
ค่ะ
ฝากอ่ะฝากบอกคุณผู้ชมไว้หน่อยไหมคะว่าจะหาทานได้ที่ไหนยังไง
ก็ ไม่ต้องทำอะไรมากเลยพิมพ์คำว่าคุณเป๋าดอนหอยหลอด ฮะ หรือว่า
อืม
พิมพ์คำว่าเบอร์เกอร์ปลาทูไทยก็เจอเลย
อื
ฮะ
ม คือเข้าไปใน
ก็
Google คุณผู้ชม
ใช่
ค่ะ
พิมพ์ไปเลยว่าคุณเป๋าดอนหอยหลอดหรือเบอร์เกอร์ปลาทูไทย
ดอนหอยหลอด ปลาทูไทย
ค่ะ
ใช่แค่เนี้ย
เท่านั้นแหละ ขึ้นมาเพียบเลย
ฮะ
ค่ะ
หรือมีเว็บไซต์ของตัวเองแล้ว
มีเว็บไซต์แล้ว
มีแล้วค่ะ
นะคะเดี๋ยวก็ช่วยบอก ดับเบิลยู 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 ดอท เบอร์เกอร์ปลาทูไทย ดอท คอม
ฮะ
B U R G E R P L A T O O T H A I
ครับ ฮะ
ตรงตัวค่ะ เบอร์เกอร์ปลาทูไทย ดอท คอม
ครับ
เข้าไปดูได้เลย
ได้เลย
แม้หรือถ้าคนสนใจอยากเป็นแฟรนไชส์ล่ะโทรมาได้ไหม
ได้เลยค่ะ
โทรมาได้เลยครับ
ฝากเบอร์ไว้หน่อยค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสี่หนึ่งศูนย์สามเจ็ดหก
ค่ะ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์สามสี่ เจ็ดสองสามเจ็ดศูนย์สามครับ
ค่ะ
อืม เข้าไป
ก็ก็เอ่อเบอร์เกอร์ปลาทูไทยต้องทานให้ได้ในชาตินี้
อ่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมแล้วเรากินต่อเพราะเรานะอ่าโอเค
ครับ
ค่ะ
วันนี้นะคะ KonThaiKhemKheangขอบคุณมากค่ะ เจ้าของเบอร์เกอร์ปลาทูไทยคุณสุทินและคุณชมพูขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะ ตามสโลแกนนี้ค่ะ เดี๋ยวจะขอไปทานเบอร์เกอร์ปลาทูไทยคุณผู้ชมค่ะต้องกินให้ได้ในชาตินี้ เราสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ